ทุเรียนที่เราซื้อจากตลาดสีหอม อืมกรอบนอกนุ่มในประตูชัย
โอ้นี่
อุ้ยวันนี้เปิดน้ำพุอ่ะ
พี่ไปวิ่งก่อนนะ
ไปวิ่งเลยเดี๋ยวได้มากินเยอะๆเนื้อย่างตลาดของกินสุกธาตุหลวงโอ้โหแกงหน่อไม้น่ากินมากแต่หมกสมองซุปผักซุปผักอยากกินหลายวันแล้วลาบเทาเอาเอา
หลับเท้า โอ้โห
โอ้
แตกเลย
ทำถุงลาบเทาตก กบย่างนี่ไม่เคยกินกบยัดไส้แบบนี้โอดบอนเอาเอาอยากกินเคยกินอยู่วังเวียงแซ่บอู้ผักกันจองอยู่นี่เอิ้นผักอีหยังค่ะเนี่ย
ไปไปออกกำลังกายก่อนกินข้าว มา ไม่ไม่เข้าเขาเลย
จะมีงาโอ้งาจุกๆเลยอ่ะ จะมาลองชิมเมนูที่เราเกือบจะไม่ได้กินลาบเทา ถึงโรงแรมแล้วจ้า ก่อนจะเข้าโรงแรมกินทุเรียนกันก่อนจ้า โอ้ยหอมมากดี ทุเรียนที่เราซื้อจากตลาดสีหอม นี่มีอีกนะข้างในนี่อันนี้คือลูกเดียวนะลูกเล็กๆนะแต่ได้เนื้อเยอะมากดูนี่ โอ้มันเริ่มมันเริ่ม หอมมาก อืม กรอบนอกนุ่มใน หวานมัน
มันแยกเป็นหลายภูเล็กๆเลยนะดูดิ
อืม อืมอืม อืม ดูเม็ด เม็ดเล็กมาก ไซส์ที่เราซื้อคือหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน ต่อกิโลร้านเขาจะมีเก้าหมื่นเก้า หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันแล้วก็มีอะไรอีก size up ขึ้นไปเรื่อยๆเริ่มจากเก้าหมื่นเก้า
เก้าหมื่นเก้าพันกีบนะ
อืมเออเก้าหมื่นเก้าพันบาท เก้าหมื่นเก้าหมื่นเก้าพันกีบแต่อันอันเก้าหมื่นเก้าพันกีบอันนั้นอ่ะเป็นขายเขาขายเป็นลูก
อือฮึ
แต่อันที่เราซื้อขายเป็นโลโลละหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันกีบนี่ดูเนื้ออย่างนี้เลยอ่ะอืม กรอบนอกนุ่มใน
อืม
<laughs> เม็ดเล็กมากดูเม็ด อืมเดี๋ยวแกะให้ดูเม็ด
วันนี้ประมาณประมาณสองร้อยกว่าบาท
เยอะเยอะมากนะมีอีกเนี่ย ดีนะตกใส่กางเกงตกใส่ขา ไม่ได้ตกใส่พื้น นี่ อันเมื่อกี้คืออันอันแรกที่หยิบมาคือภูใหญ่สุดได้เยอะมากเพราะว่าได้เนื้อเป็นโลอ่ะ นี่ โอ้โหดูฟังเสียงกรอบด้านนอกกรอบนอก นุ่มในดูด้านใน อืม อร่อยหวานมันกำลังพอดีเม็ดแบบไม่ต้องมีก็ได้นะเม็ดขนาดนี้ <laughs> รีบๆแบนๆเนี่ยเม็ดเล็กมาก อืม <laughs> มีคนกินไม่พูดไม่จาแล้วหนึ่งคน
หมดภูแล้ว
<laughs> โอ้โห อันเมื่อกี้ภูใหญ่อันนั้นพอหักออกมานิดนึงนะ อร่อย
เม็ดเขาเล็กมากดูดิบึงออกมาเม็ดแค่นี้
เม็ดเล็กแบบเล็กแบบไม่ต้องมีก็ได้นะ
พิการเม็ดอะเนื้อไม่พิการเลย
อืมอืม
อืม
โอ้ มาชิมมาเล็ก โอ้อร่อยมาก อยากกินตั้งแต่เมื่อคืนแล้วกินไม่ได้ <laughs> ถุยแหละ อร่อยมาก กำลังคำนวณอยู่ว่าเมื่อคืนเราซื้อไปกี่บาทต้องใช้เครื่องคิดเลขกันละ เท่าไหร่นะทั้งหมดที่ชั่งมามันเกินโลเนาะ ประมาณแสนหกมั้งถ้าจะว่าจำไม่ผิดนะ หารเลทที่เราแลกมาได้ตอนนี้ก็คือหก
หกสาม
หกสามแปดหารหกสามแปดหนึ่งแสนหกหมื่นหารหกสามแปดเท่ากับ สองร้อยห้าสิบทั้งหมดเมื่อกี้อ่ะคือแค่สองร้อยห้าสิบบาทถูกนะแล้วเนื้อแบบ หวานมันกรอบนอกนุ่มในอ่ะตามแบบที่ชอบเลยอ่ะ ฟิน
จริงๆซื้อได้ถูกกว่านี้นะแม่ค้าก็จะลดให้ตั้งครึ่งนึงแต่ว่าปอไม่ยอมให้แม่ค้าลด นี่ก็ถูกแล้วก็ยังลดให้เราอีก
อืม แม่ค้าก็ใจดีอยากจะลดให้
ลดไปครึ่งนึงก็ ร้อยกว่าบาทเองนะ
<laughs> ไม่ได้ อืม อืม ฟินลืมบอกชื่อร้านชื่อร้านว่าร้าน ร้านทุเรียนเจ๊เวิ้นอยู่ตรงตลาดสีหอมเลยนี่ร้านเขาจะมีทุเรียนเยอะๆใส่เข่งไว้เลยแล้วก็มีแบบทั้งเป็นลูกแล้วก็แบบที่ปอกแล้วเนาะ อร่อยทุเรียนดี พี่อุ๋ย อันสุดท้าย
อืมโบราณ
ร้าน หมดแล้ว อร่อยมากคือเรากินเยอะมากเลยนะ อืม เดี๋ยวเราจะไปตลาดของกินสุกเนาะตลาดธาตุหลวงของกินสุก ประตูชัย
โอ้นี่ก็
อุ้ยวันนี้เปิดน้ำพุอ่ะ
ลองไปดูไหม
อุ้ยทำไมวันนี้เปิดน้ำพุอ่ะเมื่อวานเราก็รอรอตั้งนานเขาก็ไม่เปิดน้ำพุอ่ะวันนี้เขาเปิดอ่ะ อืมเขาเปิดเป็นวันๆเหรออุ้ยเหมือนเขาจะมีงานอะไรเลยนะนู่นน่ะเขากำลังกางเต็นท์อ่ะเราน่าจะถึงตลาดแล้วนะแต่ว่าเราจะจอดตรงไหน โอ้โหคนเยอะมาก
อืมอืม
ตรงไปไม่ได้
เออนี่ไงบอลเข้า
อืมเอาซ้ายมือนั่นที่ฝาก
ไม่เข้าเลย ใช่เราเดี๋ยวเราไปเลี้ยวเข้ามาเลนนู้น
ที่ฝากรถอยู่ซ้ายมือ เราวนเราวนอีกรอบหนึ่งแล้วอ๋อข้างในนี้เขาเป็นที่ออกกำลังกาย
ว่า
นึกว่าเป็นที่จอดรถที่จอดรถอยู่ตรงนู้นตรงข้ามนั้นปี้ฝากรถ รถกระบะห้าพันกีบโอ้ที่จอดรถกว้างเยอะ ฝั่งนู้นเขาก็จอดกันได้ฝั่งนู้นแต่เราจอดฝั่งนี้
เราจอดนี่หันหน้าไปนู่นดีกว่า
รถลาวก็สาม
เอา <laughs> ได้ของกินแล้ว
สาม
<laughs> อะไรเพิ่งลงรถมา
พี่เขาบอกว่าเขาเคยไปทำงานอยู่เนี่ย
โรงแรมอนุมากับเมืองกาญ
อ๋ออยู่
โรงแรมลิโรแฟร์
อยู่อยู่ไทย
อ๋อแล้ว
ได้วีซ่าแล้วมา
เขา
อยู่กรุงเทพบ่ค่ะ
หากินอยู่แล้ว แม่น
เขาได้วิชามาแล้วก็มาทำขายที่เรา
อ๋อดีจังโไหนขอดูขอดูข้างในหน่อย
อ่ะ ต้องให้นักชิมนะให้ให้นักชิมให้ให้โอปอดีกว่านี่นักชิม
มีมีมีเครื่องมีเครื่องนะมึงดู
บีเครื่องอ่ะบีเครื่องอ่ะ
มีอย่าง
โอ้ไส้กรอกอีหยังก่อนค่ะ
ไส้กรอกคนไทยเขาเอิ้นกุนเชียงนะ
อ๋อมี
คนเชียง
คนลาวเขาเอิ้นไส้กรอก
ไส้กรอก อ๋อนี่นี่ดูดูดู
เห็นไหม
ดูข้างในโอ้
มีเครื่องมึงมีอย่าง
ไส้เยอะมากโอ้ไส้ทะลักเลย
อันดำๆไปเฮ็ดหอม
เห็ดหอมด้วย
เห็ดหอมก็ใหญ่มีไข่ด้วยไข่นกกระทา
เอาลองชิมมึงดู มาหลายวันแล้วบอกมาเที่ยวนี่
สองแล้วครับ
สองมือค่ะ
เอารถไปเองแม่ขึ้นไป
สอง
วังเวียงบ่ไปถ้ำมันได้อยู่อันน่ะ
ครับอ๋อ
เลย นี่
แขวงคำมวน
เป็นไง
จ่ายตังก่อนจ่ายตังก่อน
<laughs>
มาตังก่อนเท่าไหร่ค่ะ
ครับครับ
สามหมื่น
ไปแล้ว ตรงนี้วิวดีมากเลยอ่ะปึ๊บ นี่นะแล้วก็ นั่งชมวิว
เดี๋ยวพี่ไปวิ่งก่อนนะ
ไปวิ่งเลยเดี๋ยวค่อยมันได้มากินเยอะๆ เหนื่อยยังมาเหนื่อยแล้วก็กลับมากิน <laughs> นี่ ก็มีคนมาออกกำลังกายมาวิ่ง ตรงนี้อ่ะ พี่อุ๋ยไปแล้วอ่ะ เหนื่อยยัง เหนื่อย <laughs> อ๋อเขาเต้นแอโรบิกตรงนู้น เฮ้ยมันมากเพลงมันมาก พอเดินมาลำโพงเพลงดับเลยตรงที่จอดรถก็จะมี Dairy Queen ด้วยนะมี Dairy Queen ตรงนู้น มีไก่ทอดเท็กซัสด้วย ตรงนู้น ทางข้ามอยู่ตรงไหน ข้ามเลยเหรอนู่นนู่นนู่นเขาข้ามตรงฝั่งนี้ก็มีของกิน ไก่เท็กซัส Dairy Queen พิซซ่าคอมพานี เห็นเขาข้ามตรงนี้โอ้ยนี่ตลาดตรงนี้ ตลาดทางเข้าอยู่ตรงนี้พอดีชื่อว่าตลาดของกินสุกธาตุหลวงไม่รู้ตอนเมื่อกี้โปได้พูดชื่อถูกไหมแต่อันนี้ถูกแน่นอนเพราะว่าอ่านเอา <laughs> ตลาดของกินสุกธาตุหลวง ลุยจ้าตลาดรอบเย็นจ้า ขนมจีนน้ำยา วิน่ากินอ่ะ
กินน้ำยา
ใช่ทำเป็นชุดเลย น่ากินเนาะ อืมพวงไข่ไส้ย่าง อันนี้น่าจะเป็นไข่ลูกแบบที่เรากินอยู่ตลาดสีหอมเมื่อวาน อืมพันผัก ยำแหนมด้วย ยำแหนมมีไข่ ว้าว เดินทางไหนก่อนดี ผลไม้ใช่เข้าไปข้างในนู่นอันนี้แค่ข้างนอกอยู่เลย ผลไม้ ผลไม้รวม สับปะรดภูแล ฝั่งนู้นก็ของกินเยอะ อะไรนู่น ผลไม้ โดนัท อืมเข้ามาข้างในแล้ว ข้าวจี่อันนี้น่าจะเป็นไข่ทรงเครื่องข้าวจี่เขาทาพริกด้วยเหรอแดงๆอ่ะ ข้าวขาหมู ยำจีนซูชิ นี่โซนกับข้าวถึงแล้ว แหนมหมูยอ หมูหัน นี่เป็นกับข้าวโหกับข้าวเยอะมาก มีแกงขี้เหล็กด้วยแกงหน่อไม้ ไข่พะโล้สบายดีอันเนื้ออันนั้นเฮ็ดอีหยังขายค่ะ เป็นลาบ
เป็นลาบ
เอออยากลอง
ปรุงให้ไหมอะเนาะอ๋อ
โดยโดยโดย
อ๋อ
เป็นลาบเนาะเอิ้นว่าลาบลาบสูตรอีหยังค่ะ ลาบเนื้ออืม นี่ลาบใหม่ๆอย่างนี้เลย ตัวผ้าขี้ริ้วนั่นเฮ็ดซุกบ่ค่ะ โอเคค่ะค่ะ นี่
มีข้าวเหนียวยังเอาข้าวเหนียวไหม
เอาเอาข้าวเหนียวด้วยค่ะเอาซิปค่ะข้าวเหนียวสิบพัน
ไม่ว่า
ขอบใจขายดีค่ะ ได้แล้วจ้ะรู้สึกว่าจะเขาจะใส่แบบอะไรนะแบบขมอ่ะให้ด้วยนะ
ดี
อืม
ดูดูดูแถมถั่วงอกด้วย
นี่มีผักมีถั่วงอก
ใช่เขา
มีพริกให้ครบ
ลาบที่นี่เขากินกับถั่วงอกเลย
เป็นเนื้อพวงเป็นเป็นสิ้นเนาะ ไก่มีไก่มีวัวด้วย โอ้นี้ต้มอะไร ต้มแซ่บเหรอ อุ้ยมีเห็ดแบบนี้ด้วยเห็ดแบบเหมือนให้เราเลือกเองแล้วก็เขาเอาไปต้มให้หรือเปล่า ให้เราเลือกผักหรือเปล่าหรือยังไงอ่าน่ากินมากต้มแซ่บแบบร้อนๆเลยแกงอย่างนี้เลยโอ้แกงหน่อไม้น่ากินมาก
อันนั้นแกงเห็ด ก็ทำสดๆเป็น
ทำสดๆเป็นหม้อหม้อต่อหม้อเลย
ทีละหม้อทีละหม้อ อืม
อืมอุ้ยน่ากินนะมีแต่ของน่ากินน่ากินเนาะอ่าผักลวกน่ากินมากผักน้ำพริก อ่าน้ำพริกมีหลายอย่างมากเลยโอ้ยน่ากิน ปิ้งปลา อืมพวกแมลงทอดเนาะดักแด้แมลงกุ้ง ห่อหมก ห่อหมกแบบร้อนๆเลยมีหลายแบบด้วยหมกปลาหมกไข่ปลาหมกปลาแดก สมอง มีสมองด้วยหมกสมองซุปผักซุปผักอยากกินหลายวันแล้ว สบายดีอันนี้ซุปผักเนาะ เลยเอาถุงนึงค่ะอยากกินหลายวันละ <laughs> ซุปผักอื
เดินหาแต่เมื่อเช้านะ
ม นี่ร้านก็มีแกงหลายอย่างเนาะโอ้แกงขี้เหล็กน่ากินมาก เขามีแกงหลายอย่างเลยแกงหน่อไม้
แต่เด้อ
ขายดีเด้อ ผัดดักแด้คั่วดักแด้ใส่แครอท
อ๋อ
ใส่หอมหัวใหญ่
แบบมันเป็นกับข้าวเลยนะ
ใช่เป็นกับข้าว
ปลานี่เขาก็ดูน่ากินนะเนี่ย
ปลา ปลาส้ม
อ๋อมะเขือ
ผักหนึ่งไออันนี้ยัดยัดไส้หนึ่งอืมมีหลายร้าน
เอาที่เขานึ่งนะหลายร้านเลย
อ๋อพริกคือดูเป็นไงเป็นมะเขือ
เออ
พริกหยวก
นู่นไงนู่นไงมะเขือเนี่ย
เออพริกหยวกพริกหยวกอันนี้แค ดอกแคที่เราเคยกินอยู่
อ๋อ
เอ่อหลวงพ่อบางนะว่าน้องเขียวอ่ะ
กินทุกอันเลยดิ
ว้ากับข้าวเยอะมากอันนี้อะไรอ่ะ สบายดีอันนี้อีหยังค่ะ ลาบเทา
หลับเอา เอาโดนแล้วสิ
เอาเอาขายจังใดค่ะ
สามสิบพัน
นี่ลาบเทา
อาหารลาวๆพื้นบ้านพื้นเมือง
เลยอืมแกงอ่าหอย ค่ะขายดีจ้า
อันยังน่ะสาว
ส้มผักเขาใส่พริกใส่อะไรมาให้แบบดูน่ากินมากเลยเนาะ
พร้อมอ่ะ พร้อมแกล้มเลย
สิ้น ห่อหมก
อ๋อมีหมกปลาหมกหน่อไม้
หมกปลาหมกหน่อไม้ แหนบปลาน้อย แหนบสมอง อ๋อแบบนี้เรียกแบบนี้เขาเรียกแหนบว่ะแบบนี้เรียกแหนบอันนั้นเรียกหมก
มีไฟย่าง
แบบห่อเรียกหมก
แหนบที่มีไฟย่าง
แหนบก็คือแบบ ปิ้งอย่างนี้อันนี้เราเดินแค่แถวเดียวนะเดี๋ยวขากลับออกไปเราจะเดินอีกฝั่งหนึ่ง แกงจืด โอเคหมดแล้วฝั่งหนึ่งไปเราอีกฝั่งหนึ่งอุ้ยเดี๋ยวลาบโปต้องถือลาบแยกลาบมันไม่ร้อน
เย็นเหรอ
ลาบมันไม่ร้อน
โอ้โห
อู้
แตกเลย
<laughs> ซื้อใหม่ไหมซื้อใหม่ไหมไม่เป็นไรในอันในถุงกินได้อยู่ทำถุงลาบเท้าตก
ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่
ดีนะมีสอมีซ้อนสองสองซ้อน
ต้องไปเพื่อนนิดหน่อยนิดหน่อย
ไป ไป ขอโทษ สมผักตำบักฮุงผักเสียนใช่ไหมนี่ อันนี้ผักเสียนบ่ค่ะ
อืม
นี่ส้มผักเสียนอยากกินไม่ได้กินนานมาก ส้มผักเสียนค่ะ อันนี้แจ่วอีหยังค่ะกินกินกับอันนี้ได้บ่ค่ะอันอันนี้ต้องกินกับน้ำพริกอีหยัง
อันนี้มันมีพริกนี่แล้ว
อ๋อโอเคกินได้เลยเท่าไหร่คะ
สิบพัน
นี่ข้าวร้อนค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ขอบใจ
ค่ะขายดีค่ะ <laughs> เกือบอดกินลาบ <laughs> แตกดังปุ๊เลยนะดีนะที่มีสองถุงซ้อนสองถุงโอ้กบ
ย่า
กบย่างเขายัดไส้ด้วยนะนี่ไม่เคยกินกบยัดไส้แบบนี้แบบใส่ไส้อย่างเงี้ย
เอาดิ
ขายเท่าไหร่ค่ะอันนี้
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าพัน
ห้า
เขียนเลือกได้เลยนะคะ
หน่วย
อืมนี่ไม้หนึ่งค่ะนี่
ว้าว
ปิ้งอีกบ่ ย่างบ่
อุ่นไหม
ต้องต้องอุ่นบ่
อุ่นจังไงก็ดี โดยอุ่น
อ่ะอุ่นนิดนึงก็ได้ค่ะ
ก็โดย
ขอบใจโอ้มีปลาเข็งด้วยปลาเอ่อเนี่ยปลาหมอใช่ไหม นี่ทำไมปลาหมอใหญ่จังอะ อันนี้ปลาอย่างค่ะ
ปลาเข็งเข็งไง
ปลาเข็งนั่นแหละปลาหมอนั่นแหละแต่ว่าตัวใหญ่เนาะ
อันนี้หมอแบบด็อกเตอร์
ตัวใหญ่ๆหมอแบบด็อกเตอร์
หมอด็อกเตอร์หน่อย
<laughs> ใหญ่
ระดับด็อกเตอร์ก็ใหญ่กว่าเขา
มีปลาดุกปลานิลเนาะ ปลาดุกปลานิล มีปลาแบบพับก็มี
อันนี้ก็อร่อยถูก
ไอ้กบกบนี่ใส่เครื่องนี่อย่างค่ะข้างในอ๋อใส่มะแขวนด้วย
นี่
ใส่มะแขวนด้วยอุ้ยเจียวหลายอย่างเลยเอาไหม
เขาก็มีผักด้วยป่ะนี่
เอาดิ
เขามีผักอยู่ตรงนี้ด้วย
เราเรามีผักอันนั้นไปแล้วผักดองเราต้องกินกับอะไรอ่าอันนั้นอีหยังค่ะ
อันโอดเจียวโอดโอดบอลเม
โอดบอนบ่โอดบอนเอาเอาอยากกินเคยกินอยู่วังเวียงแซ่บ
ของแซ่บ เอาโอดบอลเลย
รสชาติจะออกเปรี้ยวๆนะคะ
อืม
นี่โอดบอนเอา
หอมสาว
โอดบอนขายจังใดค่ะผัก
อันละห้าพัน
อันละห้าพันอ๋ออันนี้ค่ะอันนี้อยู่นี่เอิญนี่อย่างค่ะเนี่ย
หมักน้ำ
หมักหมักน้ำน้ำน้ำเต้าเนาะนี่อยู่นี่เอิญหมักน้ำสองลูกอยากกิน
เอาราคากัน
ก็ผักอันนี้กินแล้วเมื่อเช้าอู้ผักกันจอง
อันนี้ ฮะ
ผักกันจอง นี่ เอาไปด้วยอยู่นี่เอิญผักอีหยังค่ะอันนี้กันจองคือกันเนาะนี่ผักกันจองเพื่อผักอะไรครับ มีนี้ด้วยนะบวบ
เออพี่กินอันนี้พี่กินบวบบวบพี่ชอบ
เอาบวบโอเค
กินอยู่อันนี้
นี่ โอเคค่ะ โอเคแล้วนะ ใครจะถือใครจะถือ
รับตังก่อน
ก็ได้เด้อ
ใจ
เอ้ยขายดีเด้อ
ขายหมดขายดีครับ
พ่อถือเองแล้วกัน ถือได้ถือได้
ไม่ไว้ใจพี่แล้วใช่ไหม
ไม่ไว้ใจผู้ละกลัวผู้ทำแกงตก ผู้ถือกล้องถนัดที่สุดแล้ว ปลาทอดอืม หมูกรอบโอ้ดี โดย หมูกรอบ มีหมูมีไก่มีเป็ด ปลา โอ้ไก่ที่นี่เขาต้มแบบนี้เลยอ่ะ
นี่เลย
ต้มเป็นต้มเป็นหม้อเป็นตัวไม่ใช่ต้มเป็นหม้อต้มเป็นตัว
หม้อหม้อใหญ่อ๋อ
<laughs> ต้มทีละตัวแบบนี้เลยเนาะโอ้
ต้มหลายๆตัว แล้วเขาหยิบเป็นตัวแล้วก็ขายเลย
ขายเป็นตัวเนาะ ไก่ ไก่ปิ้ง
ต้มทีละลังอ่ะ
กับข้าว โอ้ผักลวกร้านนี้ มีแจ่วมีผักลวกเนาะ ว้าสะออนไก่ต้ม <laughs> ต้มเป็นตัวเนาะ
ต้มนะ
เออเขาต้มทีละเป็นตัวอย่างนี้เลยอะ ปลานึ่ง พร้อมน้ำจิ้ม ข้างหน้านี้ก็มีผลไม้ มีแหนมชุดผัก ทำน่ากินมากเลย ชุดตำเนาะตำกระท้อน
แท็กซี่
เป๊ปซี่วุ้น
แก้วนึงอ่ะ
โดย แล้วก็เอาน้ำเปล่า
เปล่าทุกง่ายทุกกลาง
โดยตุตุกใหญ่ตุกหนึ่งค่ะ เบอร์สนใจไหมพี่อุ๋ย นี่สดๆเลยนี่
ผักบ่เก่ง ต้องคนกินผักเก่งถึงจะกินได้ได้ โอ้ใจ
อ่าน้ำเปล่าขวดหนึ่ง
ใจ
แป๊บโอ้สดชื่นเลยร้อนมากอากาศร้อนมาก
แน่เลย
ฮ้อนฮ้อนนี่หลี เห็นไหมน้องเขายังบอกฮ้อนแท้ ร้อนจริงๆ ไปเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกินกัน วิตรงนี้มีอเมซอนด้วยมีอเมซอนมีสิ้นดาดเนาะตรงข้าม
มาเราข้ามให้ได้ดูรถนะเราสับข้ามมา
<laughs> ร้อนจริงร้อนจริง
โอ้วันนี้เขาขายเลขพอดี
อืม จันทร์พุธศุกร์ขายหวย
อันนี้เขาก็นั่งขายกันอย่างนี้แหละ
ไม่ใช่ขายหวยจันทร์พุธศุกร์หวยออก
เป็นพุทธแบบ นี่เรียงไปเรื่อยมีหลายร้านเลย ไปไปออกกำลังกายก่อนกินข้าว
เพลงมันกว่าตอนเย็นอีกนะพอตกค่ำมาเพลงมันมาก
เอาให้เหมือนเอาให้เหมือน ฟังด้วยฟังด้วยเออ มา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  ไม่ไม่เข้าเขาเลย
สบายดี
เจ๊
ขอบใจเด้อไป
ไฟสูง
ห้าพันกีบ ไปเดี๋ยวเราไปกินที่ห้องไหม
ที่ห้องก็ดีครับ
ง่ายดีนะเขามาวิ่งออกกำลังกายกันเรามานั่งกินข้าวอ่ะเขินอ่ะ
กลัว กลัวคนที่ออกกำลังกายไม่มีแรง ออกกำลังกาย
กลัวคนออกกำลังกายจะหิวตามใช่ไหม ไปเดี๋ยวเราไปกินที่ห้องแล้วกันคนเพิ่งมาตลาดเยอะแยะเลยนะนี่รถจอดเยอะเต็มไปหมดเลย ทั้งคนมาออกกำลังกายทั้งคนมาตลาดตรงนี้ มาจ้าได้เวลากินกันแล้วหืม กับข้าวเยอะมากตอนซื้อเหมือนไม่เยอะนะแต่ว่า <laughs> พอมาแกะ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 อุ้ยหลายอย่างมาก เริ่มที่ซุปผักละกันอยากกินมาหลายวันละมาขออนุญาตใช้มือนะจ๊ะอุ้ยอันนี้อะไรขาวๆหน่อไม้ไหม มันหน่อไม้เลย ก็อันนี้น่าจะเป็นผักกวางตุ้งเนาะส่วนใหญ่เป็นผักกวางตุ้ง
คะน้าไหม
เพราะว่าอันนี้หน่อไม้
อ่าหน่อไม้เหมือน
ผักกวางตุ้งกับหน่อไม้
อ๋อ
แล้วก็จะมีงาโอ้งาจุกๆเลยอะงาเยอะๆเลย อืมรสชาติจะออกเค็มนิดนึงแล้วก็มีกลิ่นของอะไรอะที่เป็นหัว เหมือนหัวข่าขิงอืมมีกลิ่นขิง ประมาณนั้นรสชาติจะออกเค็มๆหน่อยๆมีเผ็ดนิดนึงนิดนึง เคี้ยวๆไปโดนงาจะจะหอมงาด้วย อยากกินมาหลายวันแล้ว งาเยอะจุกๆเลยงา เอาอะไรต่อไป มีก้อยอุ้ยลาบเนาะที่นี่เขาเรียกลาบเนาะลาบเนื้อวัว มีเอ่อลาบเทาที่ถุงข้างในแตกแต่ถุงข้างนอกยังไม่แตก <laughs> เกือบไม่ได้กินในลาบเทาเนาะแล้วก็ มีโอดบอนโอดบอนอันนี้เคยกินอยู่ ที่วังเวียงเนาะอร่อยเหมือนกันรสชาติจะออกเปรี้ยวๆหน่อย แล้วก็มีส้มส้มผักเสียนเนาะส้มผักเสียนแล้วก็มีผักลวกแล้วก็มีเอ่อกบสมุนไพรกบย่างสมุนไพรลาบก่อนละกันอะลาบอันนี้ผ้าขี้ริ้วสุกนะโอเค อืม ขม อือหือ
คำลำบ่
ขมจะเป็นขมแบบอร่อยไม่ใช่ขมแบบกินไม่ได้เป็นขมแบบอร่อย ต่อไป อะไรดีจ๊ะข้าวเหนียว กินกับโอดบอนแล้วกัน โอดบอน โอดบอนโปเคยกินอยู่ที่วังเวียงอร่อยรสชาติเขาจะออกแบบเปรี้ยวๆเปรี้ยวๆแบบเปรี้ยวๆนัวๆ อืม เหมือนกันเลยอืมอร่อยเอาส้มจิ้มขึ้นมาอย่างเงี้ย อืมอันนี้เปรี้ยวแบบพอดีมากเลย กินกับผักจะมีบวบบวบต้มผักกันจองแล้วก็น้ำเต้าที่นี่เขาเรียกอะไรนะผักน้ำบ่
เออ น้
บ้านเราเรียกน้ำเต้าเนาะ กินผักกันจอง อืม เขาลวกใหม่ๆเลยอันนี้ ดีมากผักลวกผักดีผักสดลองชิมน้ำเต้าน้ำเต้านี่เรากินบ่อยนะเพราะว่าแม่ปลูก <laughs> นี่ อืม
ำอะไรพี่ชอบกินน้ำเต้าคู่กับปูกับปลาด้วย
ข้างในเป็นอย่างนี้ น้ำเต้าปูปลาตำรวจค่ะอุ้ยกินน้ำเต้าปูปลาค่ะ
ไม่มีครับมีแต่เสือกับไก่ครับ
<laughs> ตักโอดบอลใส่เข้าไปเลย ผักก้านจองเคี้ยวไปนานๆจะมีรสขมนิดนึงนะเมื่อกี้โอดบอลใส่เข้าไปใน น้ำเต้า ในโอ้ คำใหญ่มากเลย อืมอืมน้ำเต้าเขาหวานอ่อนสด อืม อืม หวานมากอืมน้ำน้ำ อืมสดหวานอร่อยอืมสมผักเสียมคอยดูว่าจะสมสมชื่อบ่เขาให้พริกมาด้วยนะ อืมไม่ได้กินนานละ สมผักเสียนมองข้างนอกดูเหมือนเห็นเม็ดข้าวนะเหมือนเขาใส่ข้าวด้วย อืม สมอีหลี <laughs> อืมสมผักเสียม
สมตายเบ้าเรื่อง
สมจริงๆ <laughs> สมจริงๆอร่อยปอน่ะกลัวซื้อมาแล้วมันไม่ส้มอ่ะกลัวซื้อมาแล้วมันไม่เปรี้ยวอ่ะถ้าไม่เปรี้ยวมันไม่อร่อยนะสำหรับปอ เขาแถมพริกมาด้วยเราต้องกินแก้มพริกไหมเดี๋ยวลองชิมกับพริกดูว่าจะเป็นไง อืมถ้าสมมติว่ากินกับข้าวก็ได้เลยเพราะว่าไม่ต้องมีเจียวอ่ะเพราะคิดว่านะมันมีความเผ็ดแล้วผักกาดดองมีความเปรี้ยวเค็มอยู่แล้ว อืมไม่น่าหรอกเขาใส่พริกมาให้ อร่อยอ่ะ เปรี้ยวถูกใจไปเลยสาวสาวขออนุญาตในความต้องสาวเด้อ อืม อืม กรอบเออเปรี้ยวอืม กินเพลินมากเผ็ดไม่รู้เผ็ดจากอะไรมันน่าจะเผ็ดสะสมหลายๆอย่าง <laughs> มาเดี๋ยวมาลองชิมเมนูที่เราเกือบจะไม่ได้กิน <laughs> นี่ ลาบ เทาข้างในนะปอก็ สังเกตดูว่ามันจะมีอ๋อมีหอยด้วยเหรอเฮ้ย เขาใส่หอยด้วยเนี่ยไม่รู้หอยนาหรือหอย อะไรนะแล้วก็จะมีอันนี้ไม่แน่ใจแล้วก็จะมีถั่วฝักยาวที่หั่นแบบเล็กๆเนาะแล้วก็จะมีตัว เทานี่แหละที่เป็นเส้นๆเหมือนสาหร่ายอ่ะอันนี้น่าจะเป็นกล้วยนี่มะเขือ อันนี้มะเขือแน่ๆลายๆอย่างนี้โอเคเดี๋ยวกินพร้อมกับหอยแล้วกัน นี่ ก็จะเป็นยืดๆหน่อยนะลาบเทา เค็มนิดนึงนิดเดียว แล้วก็แบบ มันออกนัวๆบอกไม่ถูก เหม็นเหม็นเขียวเหม็นแบบเหม็นผักไหมก็ ไม่ได้เหม็นนะ
สรุปอร่อย
กินได้กินได้รสชาติจะออกเค็มๆนัวๆลื่นๆ อืม เหมือนเขาใส่ปลาร้าด้วยอืมเคี้ยวเจอผักแพรวผักแพรวที่เขา ชอบกินกับกับลาบอ่ะเขาใส่ผักแพรวด้วย แล้วก็มีถั่วมีถั่วฝักยาวผักแพรว มะเขือ มะเขือเป็นลูกกลมๆลายๆประมาณนั้นรสชาติแบบเค็มๆนัวๆเวลาของพระเอกของเรา กบ นี่ดูอีกฝั่งหนึ่งนี่เขาจะเป็นยัดไส้
อืม
นี่อ๋อแล้วเราไม่แกะไม้ต้องแกะไม้เนาะ นี่
แกะเสร็จปั๊บเอากบทิ้งกินไหม
<laughs> ไม่กินตอก
กินกบเหอะ
<laughs> ขอน่องก่อนแล้วกันกินกบก็ต้องกินน่องก่อนนะ
น่องเนื้อเยอะสุดแล้ว
นี่ ข้างในเขาก็จะมีอะไรนะที่พ่อค้าบอกมีตะไคร้แล้วก็มีผักชีลาวใช่ไหมที่เป็นใบฝอยๆแล้วก็มีอะไรอีกอย่างหนึ่งพอจำไม่ได้ละน่องก่อนเลยแล้วกันเดี๋ยวค่อยชิมไส้ข้างในกินน่องก่อนเพราะว่าตรงน่องเนื้อเยอะสุด <laughs> อืม อร่อยอืมหอมแบบกลิ่นกบแบบ กลิ่นกบอะอธิบายยังไงสำหรับคนที่ไม่เคยกินกบจะคล้ายๆเนื้อไก่อร่อยอ่ะ อืมกบสด อืมเดี๋ยวมาชิมข้างในเป็นไงเปิดให้ดู นี่ ข้างในเขาจะเป็นเครื่องในแบบนี้มีเครื่องในมีตับเนาะเพราะว่าคิดว่าอันนี้เป็นตับแล้วก็มีเครื่องเทศ สมุนไพรที่ พ่อค้าบอกเนาะ นี่เอาเครื่องเยอะๆเครื่องเยอะ โปคิดว่าเนื้อกบอะสดเพราะว่ามัน เวลาเคี้ยวไปนานๆอ่ะมันจะหวานคือปกติโปเคยกินที่พ่อหาให้กินอ่ะมันจะเนื้อมันจะเป็นประมาณนี้คือคือสดอ่ะเนื้อมันจะเคี้ยวๆไปมันจะหวาน เดี๋ยวลองมาชิมว่าเขาใส่เครื่องปรุงยังไง อืมตะไคร้มาก่อนเลย มีตะไคร้มีผักชีลาวแบบใบฝอยๆอ่ะ น่าจะมีหอมด้วย หอมแดง นี่น่องอวบๆเลยจ้า ดึงกระดูกออกอู้ อืม สดกบสดเคี้ยวๆไปมันจะหวานรู้เลย ไม่รู้ว่าเป็นกบเลี้ยงหรือกบธรรมชาตินะ แต่ว่าคือสดโอเคเลย อร่อยไม่จืด อืม ทุกอย่างที่ซื้อมาคืออร่อยนะ ปอชอบ วันพรุ่งนี้เราอาจจะเดินทางไปที่เมืองปากซันแขวงบริคำไซ ถ้าใครมีแบบว่าเมนูที่แบบว่ามาปากซันต้องกินมาบริคำไซต้องกินหรือว่าตลาดไหนที่เราต้องกินหรือเมนูร้านไหนที่เราต้องกินน่ะ แนะนำกันเข้ามาได้นะจ๊ะ เจอกันวันพรุ่งนี้เช้านะจ๊ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย